บ้านสิงห์ธรรมแล้ว ตอนนี้อยู่กันที่ห้องพระ นะครับ ก็เป็นความสวยงามแล้วก็มีแกะสลักนะครับ เดี๋ยวเดินชมก่อนตรงนี้แกะสลักสวยงามมากเลยนะครับ แกะสลักด้วยไม้ นะครับ ที่นี่เป็นไม้ล้วนๆเลยนะครับ ทุกอย่างแกะสลักด้วยไม้ นะครับสวยอ่ะเดี๋ยวชมห้องต่อไปนะครับว่าสวยแบบไหนนะครับเชิญก็
มีปาก
นี่ก็เป็น
นั่งหลวงปู่เคยซื้อหลวง
ประติมากรรมแกะสลักด้วยไม้
โต
นะครับแกะด้วยไม้นะครับ
ปลามังกร
ตรงนี้ นะครับมันสวยงามมากๆนะครับ ทุกอย่างตรงนี้เป็นไม้หมดเลยนะครับแล้วไม้จริงไม้แท้ต้นดูนะครับสามคนโอบเลยนะครับ ต้นเสา นะครับเดี๋ยวเข้าด้านในกันนะครับ จะเห็นโอ้โห คนแกะฝีมือมากๆเลยนะครับ นี่เป็นประตู ทางเข้านะครับ สวยงามมากนะครับ ที่นี่เป็น บ้านนะครับ สิงห์ธรรม นะครับก็เข้ามาดูด้านใน โอ้โหด้านในเป็นบรรยากาศดีมากๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับและด้านขวาก็เป็นห้องพระอีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ